สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องประวัติศาสตร์กันนะคะ คุณครูให้นักเรียนขึ้นมาที่ห้องคอมพิวเตอร์ เพื่อที่เราจะค้นคว้าเรื่องประวัติศาสตร์กันนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของคำว่าประวัติศาสตร์ก่อนนะคะ ว่าทำไมเราถึงต้องเรียนประวัติศาสตร์ แล้วประวัติศาสตร์นี้จะโยงไปถึงท้องถิ่นของเราได้อย่างไร เดี๋ยวเราจะเข้าไปค้นคว้ากัน โดยใช้ที่ Google และก็ YouTube เป็นตัวแทน แล้วก็จะพานักเรียนดำดิ่งไปสู่ความสนุกสนานของวิชาประวัติศาสตร์ค่ะของประวัติศาสตร์นะคะ ประวัติศาสตร์ก็หมายถึงร่องรอยที่เกิดขึ้นของบรรพบุรุษตั้งแต่อดีตนะคะ ร่องรอยที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้เพื่อให้คนในปัจจุบันได้เรียนรู้นะคะ ว่าทิ้งร่องรอยอะไรไว้บ้าง นักเรียนคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนได้พบกับของจริง เดี๋ยวเราจะไปสืบค้นที่ห้องสมุดนะคะ ไปดูว่าในห้องสมุดของเรามีหนังสือประวัติศาสตร์ที่ เกี่ยวข้องกับอำเภอของเราจังหวัดของเราหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปสืบค้นกัน แต่ที่แน่ๆนะคะ สถานที่อีกแห่งหนึ่งที่พวกเราจะขาดไม่ได้ที่จะต้องศึกษาในครั้งนี้ก็คือ ลาน รามรูปปั้นหน้าอาคารพุทธรักษานะที่มีรูปปั้นพรานด้วงรูปปั้นบุคคลสำคัญของอำเภอนาด้วง นักเรียนคะ บุคคลทางประวัติศาสตร์ของอำเภอนาด้วงของเราบุคคลแรกที่เราจะต้องรู้จักก็คือ พรานด้วงพรานด้วงค่ะพรานด้วงนี่เป็นคนที่มาตั้งรกรากเป็นครอบครัวแรกเลยของอำเภอนาด้วงของเรานะคะ ประวัติของท่านเป็นมาอย่างไรนักเรียนอ่านตรงนี้ก็จะรู้แล้วก็จะนำไปสู่ประวัติศาสตร์ด้านอื่นของอำเภอนาด้วง และต่อจากนั้นเราก็จะไปที่ที่ไหนกันคะ วัดเวียงล้อมค่ะ
วัดเวียงล้อม หรือชื่อในอดีตคือวัดเวียง สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม มีเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่ เดิมเป็นป่าโคก ป่าไร่ และบางส่วนเป็นป่าดงดิบ โดยมีเจ้าอาวาสรูปแรกคือ พระอาจารย์สมยาปวิโร เจ้าอาวาสรูปที่สองคือ พระครูสิริพัฒโนดม หรือหลวงตาอ้วน ท่านได้พัฒนาวัดให้เป็นวัดสีทองเหลืองอลาม ซึ่งเป็นกุศโลบาย เชิญชวนให้ผู้คนเข้าวัดฟังธรรมมากขึ้น พระธาตุนาด้วงมงคลสิริ เป็นพระธาตุจำลองมาจากพระธาตุพนม สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุจำลอง และอัฐิของเจ้าอาวาสวัดเวียงล้อม ศาลาการประเรียนวัดเวียงล้อม เป็นศาลาที่สร้างขึ้นด้วยไม้ทั้งหลัง แห่งเดียวของจังหวัดเลย มีเสาทั้งสิ้น เจ็ดสิบเจ็ด ต้น สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า อุโบสถวัดเวียงล้อม สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ใช้สำหรับการปฏิบัติศาสนกิจของพระสงฆ์ มีสีทองเหลืองอร่ามสวยงาม
พระอาจารย์ มี หนังสือประวัติศาสตร์ของวัดเวียงล้อมไหมคะ
นอกจากนี้ยังได้สร้างหอระฆัง หอค้อง และสิ่งปลูกสร้างอื่นๆที่สวยงาม เหลืองอร่ามไปทั้งวัด วัดเวียงล้อมยังได้สร้างพุทธศาสนสถานมากมาย เช่น เจดีย์เจ้าอาวาสรูปแรก คือ เจดีย์พระสมยาปวิโร สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เจดีย์พระครูสิริพัฒโนดม สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสถานที่สำคัญที่เป็นประวัติศาสตร์ของวัดเวียงล้อม ซึ่งมีเรื่องเล่าว่า บริเวณวัดแห่งนี้ เคยเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะคล้ายเกาะ เคยเป็นค่ายทหารเก่า มีร่องน้ำลึก ล้อมรอบ และมีทางออกทางเดียว ซึ่งมีความลึกเท่ากับ สองถึงสาม ช่วงตัวคนต่อกัน แต่ปัจจุบันได้มีการถมดินให้เป็นพื้นที่ราบ คงเหลือไว้แค่ตำนานของวัดเวียง การจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ โดยการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น วัดเวียงล้อม วัดสีทองของอำเภอนาด้วง โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างหนึ่ง ที่จะสร้างจิตสำนึกที่ดีในการสืบทอดวัฒนธรรมและความเป็นเชื้อชาติ เกิดความภาคภูมิใจในชาติและบรรพบุรุษที่สืบทอดมาถึงปัจจุบัน ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง เกิดประสบการณ์จริง และเป็นความรู้ที่ยั่งยืน